ค่ะวันนี้พี่จะมาแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของการวิธีการดูแลไตค่ะอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้นิดหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิดนะคะ ได้ทำความรู้ดีๆในการอ่านสมุดธรรมะนะคะ มาแบ่งปันกับทุกคน แต่นี่อ่านให้ฟังเลยนะคะวิธีการดูแลไต วันนี้เราจะทำอะไรก็เยอะแยะมากมาย แต่ไม่ดีไม่เท่ากับสุขภาพนะคะ สุขภาพมาที่หนึ่งค่ะ วันนี้เราสุขภาพดีค่ะ เหมือนพี่นิฐานะ ก็เคยเป็นรองช้ำอาการก็ค่อยๆจะดีขึ้นแล้วก็ภาวนาไปทำบุญภาวนาขอให้หายค่ะนะก็เรากำลังดูแลตัวเองด้วยการกินดีท็อกตัวนี้ค่ะนะคะนะคะเพื่อจะล้างลำไส้ให้ไขมันน้ำตาลออกไปจากร่างกาย แล้วก็รู้สึกโล่งสบายตัวขึ้นแล้วแต่นะคะก็ต้องใช้เวลาเนาะแต่พี่นิดาไปแบ่งปันที่ช่อง TikTok แล้วเราจะทำคลิปอัพคลิปลงในช่อง YouTube ให้กับทุกคนนะคะว่าทำไมทุกคนต้องดูแลร่างกายนะคะรู้ว่าเป็นโรคไตแล้วควรให้หมอรักษาดีที่สุด งดอาหารน้ำมัน ล้างลำไส้ ระบบดูดซึมเป็นประจำด้วยสูตรมะละกอดิบต้มเอามาชงกับน้ำชา โยเกิร์ตนมสดน้ำผึ้งมะนาวดื่มกิน ใช้เห็ด3อย่างขึ้นไปนำมาปรุงอาหารห้ามผัดน้ำมัน อาหารบำรุงไตเช่น น้ำมันกระชายเม็ดบัว เห็ดหูหนูดำ ลูกเกดองุ่นดำ ถั่วดำ งาดำ ลูกแปะก๊วย ผลไม้ชื่อลูกไอ้เน่า กล้วยตาก ลูกสำรอง แปะกัวเฉาก๊วย แล้วมังกร ถั่วห้าสี ผักดอง ผลไม้ดอง สูตรมะละลายนิ่วในไต กินแก่นสับปะรดวันละ3แก่น หรือจะปั่นกินคู่กับใบโหระพา ก็ได้ กินจนหายปวดหลัง เหล้าขาว1ก๊ก เติมมะนาว1ลูก กินก่อนนอน 10 ถึง 20 วัน แล้วหยุดกิน สูตรล้างไต ล้างหมาก ล้างมะพร้าว ล้างตาล ลูกไตใบ ต้นรวมกิน ลูกใต้ใบเคยเห็นไหม แล้วต้มรวมกันแล้วดื่มเพื่อล้างไต ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบมะนาว กระชาย หอมแดง ใบสะระแหน่ อย่างละ1กำมือจดเอานะ1ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ใบมะนาว กระชาย หอมแดง ใบสะระแหน่ อย่างละ1กำมือ ใส่หม้อดิน ต้มน้ำให้ท่วม ต้มให้เลือดแก้วยกลง รอให้เย็น กินให้หมดภายใน1วันนะคะถุงน้ำดีข้น เพราะไขมันก่อติดอยู่ที่ผนังลำไส้เล็ก ที่จะเกิดจากการกินอาหารผัดน้ำมันเป็นประจำ เมื่อมีไขมันมาขวางดูดซึมของน้ำ ก็การย่อยจะไม่ปกติ ดึงน้ำย่อยจากถุงน้ำดีมาใช้งาน ซึ่งถุงน้ำดีเป็นถุงสำรอง เก็บน้ำย่อยที่ออกมาจากตับ การดึงน้ำจากถุงน้ำดีมาใช้งานมากขึ้น ทำให้ถุงน้ำดีข้น และถ้ากินน้ำน้อยก็จะทำให้ถุงน้ำดีข้น ในร่างกายของคนต้องมีน้ำเป็นองค์ประกอบถึง 10% ในเมื่อดูดซึมน้ำไม่ได้ แล้วก็ยังถูกขับออกมาจากปัสสาวะผิวหนังเหงื่อน้ำตาลเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย จึงขาดน้ำไปหล่อเลี้ยง ตัวเซลล์จะมีอายุสั้นลง ผิวพรรณก็ไม่ผุดผ่อง คนที่มีปัญหาถุงน้ำดีข้น ที่เกิดจากลำไส้เล็กมีไขมันอุดตัน จะมีอาการดังนี้ ปวดหัวข้างเดียวที่เคยเป็นมาก่อนนะคะทุกคนหายแล้วค่ะ เนื่องจากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการโปรแกรมจิตนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยค่ะ ปวดหัวสองข้าง น้ำในหูไม่เท่ากัน เพราะเลือดไปเลี้ยงสมองได้น้อย นอนไม่ค่อยหลับนะ ตาเหลืองกินได้น้อย ปวดหลัง ปวดสะโพก ปวดน่อง ตาฝ้าฟาง ตาเป็นต้อ เหงือกบวม ปวดเข่า ขาไม่มีแรง เมื่อถุงน้ำดีข้นมากอาจเป็นนิ่วในถุงน้ำดี ล้างระบบดูดซึมด้วยสูตรมะละกอดิบ ต้มน้ำ เอาน้ำมาชามาชงกินดื่ม โยเกิร์ตนมสดน้ำผึ้งมะนาว ใช้บอระเพ็ดยาว1 เกือก ต้มน้ำแล้วดื่มกินให้หมดภายใน1 วัน ดื่มน้ำปัสสาวะ <laughs> กินได้ไหมเพราะน้ำปัสสาวะตัวเองค่ะทุกคนค่ะล้างลำไส้เป็นประจำแล้วนิ่วในถุงน้ำดีจะหายไปเอง วิธีดูแลถุงน้ำดี งดอาหารผัดน้ำมัน ดื่มน้ำครั้งละน้อยๆแล้วดื่มบ่อยๆไม่เครียดไม่อดนอน กินดีบัว ไส้ในของเม็ดบัว แบบตากแห้งต้มกินน้ำ ช่วยบำรุงถุงน้ำดี กินลูกเกดองุ่นตากแห้ง ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่จะทำคลิปต่อค่ะนะทำจนจบในวันนี้ค่ะในจนจบเล่มนี้นะคะอ่ะไปแล้วจ้าอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยจ้า ขอบคุณนะคะที่รักกันแล้วก็ปรารถนาดีต่อพี่นะคะ พี่ก็จะปรารถนาดีต่อทุกคนค่ะเอ้า